สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Forza นะครับ 300cc นะครับสีน้ำเงินขาวนะครับตัวนี้รถสวยมากนะครับผมบอกได้เลยครับว่ารายละเอียดคลิปนี้คลิปเดียวรู้หมดพร้อมจบแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดกันชัดๆเลยนะครับ ดูครับผม สภาพสมบูรณ์นะครับรถสวยๆไฟหน้าเป็น LED นะครับ ดูทันสมัยมาก ไล่ตั้งแต่ยางเลยนะครับ ยางดอกเยอะนะครับ บังโคลนหน้าสวยนะครับชุดสี ฝั่งขวานะครับ ลองดูชิ้นดำยังสวยนะครับ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็นโทนด้านแล้วนะครับผม ก็สวยมากครับผม เบาะเดิมๆนะครับตัวนี้ได้เบาะเดิม คันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับขับขี่นิ่มมาก โช้คก็หน้าหลังยังหนึบๆนะครับ ยางหลังดอกยางหนาๆนะครับไม่ต้องห่วงใช้แบบสบาย วิ่งหมื่นกว่าโลแท้นะครับคันนี้ ดิดหน้าดิดหลังก็คือจานยังหนานะครับ ไม่มีสึกไม่มีรอยอะไร อ่ะรอบซ้ายครับ ชุดข้างคันนี้ขับเงียบมากครับ ไม่มีเสียงเลย ถือว่าสมบูรณ์นะครับ โอเคครับซ้ายขวารอบซ้ายรอบขวาก็ สวยงาม ก็ที่ขาดไม่ได้เลย Forza นะครับผมเป็น ABS แล้วนะครับตัวนี้ใช่ครับ แล้วก็ชิลสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ขึ้นลงตามระดับได้ กันฝนกันลมขึ้นอยู่กับระดับคนขับเลยครับส่วนสูงแค่ไหนปรับตามระดับได้เลย ตัวนี้มีไมค์วัดความเร็ววัดรอบอุณหภูมิวัดความร้อนแล้วก็ วัดน้ำมันนะครับผมก็คือใช้งานได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวผมลอง สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับ อ่ะ เสียงเงียบมากครับเดี๋ยวผมจะไล่ชุดข้างให้ฟัง ชุดข้างเงียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงตอนเร่งเครื่องรถเลย นุ่มมากครับผม แล้วพบกันครับกับ Forza ครับขอบคุณมาก